สวัสดีครับ นี่คือรายการประถมวาไรตี้สำหรับวันนี้นะครับ เรามีการแข่งขันเรียกว่ากีฬาสีได้ไหมเนี่ย เพราะว่าแข่งแค่ป .5 อย่างเดียวนะครับ เป็นการแข่งขันภายในกีฬาแชร์บอล เฮ้ นะครับ เราจะมีการแข่งขันวันนี้นะครับ วันเดียวแมตช์เดียว รู้ผลกันไปเลยครับ ว่าใครจะได้ที่1นะครับ ซึ่งเราจะมีถ้วยรางวัลดังนี้ครับที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับ พอแข่งเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะแจกรางวัลกันเลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับไม่รู้ว่าทีมไหนจะชนะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ พร้อมยังพร้อมยัง เอ้ยพร้อมแล้วพร้อมแล้ว รอเก้าอี้ครับ มันไปนานจังวะ ฮะ มันไปไกลขนาดนั้นเลยหรือ มันรู้เปล่าว่าเก้าอี้เป็นยังไงอะ
สีแดงสีแดง Ladies and gentlemen
เอ้ย
ต่อไปเป็นการแข่งขันกีฬาแชร์บอลระหว่างประเภทชายนะครับระหว่างห้อง 2เจอกับห้อง5/4นักกีฬาลงสนามเลย
นะครับเป็นการแข่งขันนะครับ5/2 กับ 5/4 ครับกีฬาแชร์บอลนะครับ เป็นกีฬาที่สนุกสนานมากโอ้โห 5/4 เอาเด็กลงมานะครับ 5/2 โอ้โหตอนนี้ครับเตรียมพร้อมมากครับ 5/2 ครับ ลงเลยครับ ลงเลยลงเลย โอ้โห ไอ้ปอก เก้าอี้เอ้ยไม่ใช่ใครเป็นการด ใครเป็นการดไปอยู่นู่น ใครเป็นตะกร้าตะกร้าไปอยู่นู่นไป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  เอาแล้วครับ โอ้โห นะครับอ้าว นาฬิกานะครับโดยครูบีนะครับ12 นาทีนะครับครูบี ครูบีครูบีจับเวลาด้วยครับ12 นาทีนะครับ ยังไม่เป่านกหวีด12 นาทีนะครับพร้อมครับคุณหนึ่งครับ เอาเลย12 นาทีพร้อมแล้วเริ่มมาแล้วมาที่สีชมพูสีชมพูส่งคืนไอ้ไปไอ้ไปส่งมาให้เพื่อนส่งคืนไอ้กองกลางตอนนี้ชูแล้วชูแล้วอ้า ตะกร้ากลัวลูกนะครับไอ้เจฟเอาดีๆไอ้เจฟได้ลูกมาเจฟว่าไงเจฟส่งให้เพื่อนโอ้โหโดนตัดไปได้โดยสีโอ้ยังอยู่ที่เพชรภูมินทร์อ้าวสีชมพูได้แล้วสีชมพูยิงชุดมาเลยอ้าวเจฟปัดทิ้งไปเอาฟาวครับฟาว สีแดงเกินไอ้สีแดงโกงเฮ้ยสีแดง มึงเล่นยังไงของออกมาคนหนึ่ง ออกมาคนหนึ่ง ออกมาคนหนึ่ง เออ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนออกมาคนหนึ่งไอ้ปอออกก่อนไอ้ปอออกก่อน
ชมพูเล่นครับชมพูเล่นเลย
เอาใหม่เอามาแล้วชูลูกนี้1 คะแนนสีชมพู
เล่นมาเล่นมา
2 คะแนน
เล่นเลยครับเล่นเลยเล่นเลย
เฮ้ย scoreboard เอาหลับแล้ว scoreboard
เอา
scoreboard เราหลับอีกทีหนึ่งอีก2 คะแนนเป็น4 คะแนนโอ้
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ยโอ้โหชมพูแรงเยอะเหลือเกินชมพูแรงเหลือเกินสีแดงได้ปะสีแดงมังกรมังกรส่งให้เพื่อนติดสีชมพูอีกแล้วสีชมพูโยนทิ้งมาโอ้
แดงแดงแดง
ย
แดงแดง
แดงได้ครับ แดงได้แดงส่งจากเต็มเส้นส่งจากเส้นไอ้ฟาว เหยียบเส้นเหยียบเส้น
มาส่งชมพูเร็ว
อะไรครับตอนนี้ สีชมพูได้สีชมพูส่งให้เพื่อนโอ้โหโดนปัดไปอ้าว ฟาวครับมีการจับบอลครับจับบอล
ชมพูมาชมพูมา
จับบอลลูกจับบอล
ฝ่าครับปัดบอลจากมือ
อ้าวฟาวฟาวสีชมพูได้บอล
เล่น
สีชมพูส่งให้ไปไอ้ไปว่าไงไปชูดโอ้โหเจ็บ เฮ้ยเอามือรับไม่ใช่ใช้หน้ารับ
มุม เล่นเลย เล่นเลย
เขาใช้มือรับเอาส่งลูกนี้ชุดมาโอ้ย โอ้โห
แดงมาครับแดงมาแดงมา
มันมากครับสีชมพูโอ้โหถล่มอยู่ฝ่ายเดียวครับตอนนี้ สีชมพู
แดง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 
ว่าไง นะครับ
เฮ้ยหนู
ส่งโดย
เดินออกมาอีกก็ได้เดินออกมาอีกเล่นเลย
เจ็บส่งยาวขึ้นให้เพชรภูมินโอ้ยออกมารับบอลไว้เอามารับส่งให้สีชมพูสีชมพูส่งให้ศูนย์หน้าศูนย์หน้าลูกนี้ชุดโอ้โห ตะกร้าไม่ถึงครับบอกเลยว่าตะกร้าไม่ถึง
เล่นเลยหนูเล่นเลย
เจ็บว่าไงเจ็บส่งให้เพื่อนเอ้าไอ้มังกรมงทำไมเอาเพื่อนได้บอลส่งลูกนี้เรียบร้อยโอ้โหชมพู
เล่นเลยเล่นเลย เอามาแดงเล่นมาแดงแดง
ชมพูครับตอนนี้นำโด่งไปแล้วครับ แดงส่งให้มังกรมังกรส่งสั้นๆให้เพชรไอ้เพชรไอ้เพชรส่งโอ้โห โจปัดออกไปได้ลูกออกไปนะครับ
ชมพูชมพู
ชมพูชมพูได้ชมพูได้ชมพู
ชมพูมา
ชมพูได้ชมพูส่งให้เพื่อนเพื่อนส่งกลับไปไอ้เอ้ยไปโยนมาติดไอ้เพชรไอ้เพชรส่งให้กับไอ้ ลูกอยู่ที่ใครเด้งไปเด้งมาส่งให้เพื่อนอีกคนหนึ่งสีแดงสีแดงโอ้
เล่นมา
ตะกร้ามันไม่รับอะตะกร้า เอ้าส่งโอ้โหคืนยามาคืนยามาโอ้ฟาวครับเข้าไปฟื้นในเส้นครับเข้าไปฟื้นในเส้น
แดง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 
นะครับสีแดงได้ครับ
มังกรมา
สีแดงสีแดง
อย่าเหยียบเส้นนะลูก
สีแดงส่งมาไอ้ไปอีกแล้วไอ้ไปโชว์ตรงนี้โอ้โห สูงไปหน่อยครับสูงไปหน่อยครับ แม่เกือบไปครับเซฟเราวิ่งหาลูกอย่างเดียว มีการเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแล้วมีการเปลี่ยนนะครับจะขอเปลี่ยน
ได้
ได้ตลอดเวลานะครับสามารถเปลี่ยนได้เอาชนกันเองเอาสีชมพูได้เฉยส่งลูกนี้โอ้โห
ให้บอลตายก่อนนะ
เอาฟาวนะครับฟาว เข้าไปในเส้นนะครับขอเปลี่ยนตัวครับขอเปลี่ยนตัวเปลี่ยนใครออกเปลี่ยนไหม
แดงมาแดง
อ๋อไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตะกร้าเอาเปลี่ยนตะกร้าอ่ะ
ไอ้นาคออกมานาค
เอากระเทยคนหนึ่งออกนะครับเอากระเทยอีกคนหนึ่งเข้าไปแทน
เฮ้ยสีแดงมา สีแดงสีแดง
นะครับเปลี่ยนกระเทยครับ
สีแดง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 
โอเคครับ เอากระเทยมานั่งก่อน
อย่าเหยียบเส้นนะ
นะครับตอนนี้สีแดงยังเสียเปรียบอยู่เยอะนะครับมาส่งไม้เพื่อนไอ้เพชรเอาไอ้เพชรไม่ได้ไอ้เพชรว่าไงเอาส่งไปไอ้เพชรเอาเฮ้ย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 เอาให้เขาส่งไปเราให้เขาส่งไป
เหยียบเส้นนะเล่นเลย ต่อเลยต่อเลย
เพชร ไอ้เพชรมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย เอามังกรโอ้ยโอ้ยเละแล้วเละเละแน่ลูกนี้ลูกนี้เจ็บโอ้ สงสัยมีเจคนเดียวที่ป้องกันได้นอกนั้นไม่มีใครป้องกันได้จริงนะครับสีชมพูได้แล้ว
มุมครับมุมมุมมุม
สีชมพูกันไปดิเอามาสีชมพูสองลูกนี้ โอ้ยเละตุ้มเป๊ะครับเละตุ้มเป๊ะละมาเละ มีการเปลี่ยน เอาขอเปลี่ยนตัวครับขอเปลี่ยนตัวขอเปลี่ยนตัว เอาเร็ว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 ใครเข้าไปเข้าเลย
เอาบอลให้เขาก่อน
ใครเปลี่ยนนะ
ใครจะเข้าใครจะเข้า
เข้าเลยเข้าเลยครับใครเปลี่ยนเข้าเลยใครเปลี่ยนเข้าเลยใครออกมาด้วยนะ
ออกมาออกมาออกมา
โอเคมาเปลี่ยนตัวครับ
ต่อเลย
นะครับ เอาพระถังซัมจั๋งไปนะครับถังซัมจั๋งมังกรมังกรส่งให้โอ้ยเมื่อยมาส่งให้ตีไข่แตกไปแล้วโอ้ยโอ้โหสีชมพูนี่แน่นนะครับทั้งหน้าทั้งกลางทั้งหลัง
แดงแดง
สีแดงมีแม่งสี่ตัวเองไอ้บ้า
แดงแดง
ห้าตัว
เฮ้ยสีแดงขาดหนึ่งตัวสีแดงขาดหนึ่งตัว สีแดงขาดหนึ่งตัวเข้าไปหนึ่งตัว สีแดง
มันวิ่งออกเมื่อกี้
สีแดงไอ้ปอเข้ามาใครจะเข้าออกเข้าไปเลยเข้าไปเลยครบแล้ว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  ครบแล้วสีชมพูได้บอลสีชมพูส่งคืนไปคืนมาไอ้ไปว่าไงไอ้ไปมองเพื่อนโยนยาวไปที่กองหน้าโอ้ยแต่ฟาวนะครับเข้าไปในเขตเจฟรับบอลไม่ได้
แดงแดง
สีแดงครับมาส่งด้านข้างสีแดงสีแดงสีแดง
หนูหนูหนู แดงแดงแดงมา แดงเร็วแดง
สีแดงมาส่งดิลูก
เร็วเร็ว
นะครับ
เหยียบเส้นนะเหยียบเส้นนะ
นักกีฬาครับถอดแมสได้นะครับเดี๋ยวจะหายใจไม่ออกนะฮะ
อย่าเหยียบเส้น
ส่งมาโอ้โห มาเข้าไปในเขตนี่เจฟจับได้ครับส่งบอล
เล่นดีเล่นดี
เจฟเริ่มเลยส่งให้มังกรมังกรส่งให้เพื่อนสีแดงใกล้ๆส่งมาที่ประสังซัมจัง มาที่สีแดงได้อีกแล้วชมพูชมพู โอ้
กี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้ว
ย โอ้ยเหนื่อยแล้วเนี่ยกี่นาทีแล้ว
กี่นาทีแล้ว5 นาทีเละแล้ว
โอ้โห อ่ะเล่นต่อเล่นต่อ
ต่อเลยต่อเลย
อ่ะ
เล่นใหม่เล่นใหม่หนู
12เอาแค่10 นาทีพอไหมครับคุณหนึ่ง10 นาทีพอ อ่ะเหลือ5 นาทีเหลือเวลาอีก5 นาที5 นาที อ้าวฟาว
เบิ้ลบอลเบิ้ลบอล
เบิ้ลบอลอ้าวชมพูส่งเอาโหมาอีกแล้วและลูกนี้โอ้ ว่าที่แชมป์แน่นะครับวันนี้โอ้โหชมพูครับ
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว ใคร วิ่งมาวิ่งมา นักกีฬาเปลี่ยนทุกคนเลยครับเปลี่ยนทุกคน
อะไรเปลี่ยนคน ชมพูเปลี่ยนคนบ้างดิคนอื่นเล่นบ้าง
เพื่อคนปัดนะ โอ้ย ฮะ
แต่ละคน
ได้
เอาเปลี่ยนมาเปลี่ยนให้หมดเลยอยากใครอยากเปลี่ยนเปลี่ยนเลย เดี๋ยว 5คนพอ
ใครปล่อยลงมา เอาบอลมาก่อน
5 คนพอ โอ้ยอีกคุณเลย
ใครที่ยังไม่เล่นมาแจ็คมา ออกมาออกมาอีกใครอีก
ยอมแพ้เลยสีแดงไงยังไงก็แพ้
โอ้โห
ไอ้นาคมา นาค
สีแดงสีแดงกี่คนแล้วอ่ะเข้าไปให้หมดเอออ่ะเข้าไปเยอะ
อันนี้เขามา ไอ้ มังกรออกมามังกร
เข้าไปเยอะ
นาคมานาคมา
เข้าไปเยอะเออ อ่ะเข้าไปอีกเข้าไปอีก
1 2 3 4
เอาต่อให้สีชมพูต่อให้
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
สีชมพูต่อให้
มังกรออกไป
สีชมพูต่อให้ เออเข้าไปเลยเข้าไปเลยต่อให้
ออกมาเร็วเร็วเร็ว
สีชมพูต่อให้
ต่อให้ตัวหนึ่ง
ต่อให้ตัวหนึ่งเออเอาละเว้ยต่อให้ตัวหนึ่งอีกคนเจ้าคุณเจ้าคุณส่งให้เพื่อนเออแล้วก็เออเอาต่อให้อีกต่อให้สองตัวเลย
เล่นมาเล่นมา
ไอ้คุณว่าไงคุณส่งให้ไปส่งให้เพื่อนเพื่อนไปไงเพื่อนไปไงช็อต
หนูเดินออกมาอีกเดินออกมา เล่นเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะ
เอาไปเอาไปให้ใครให้ไปเอาได้แล้วได้แล้วโอ้ สีชมพูกาดได้บอลแล้วกาดได้บอลส่งให้เพื่อนยาวมาขึ้นมายาวขึ้นมาลูกนี้ชูดอีกแล้วไปไง เอาอีกเอาเข้าไปอีกไอ้มังกรมังกรเข้าไปมังกรเข้าไป
ไปสองตัว ออกมา
เอ้ย
ชุด
อยู่นะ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 
มุม
ใช่ผู้ชายใครยังไม่ลงเหลืออีก2 นาทีเหลือเวลาอีก2
ชมพู
นาที ผู้ชายใครยังไม่ลง ผู้ชายใครไม่ลงลงไปหมดลงไปให้หมด
เล่นเล่นแล้วเล่นแล้วนะ
ลงไปให้หมด ลงไปให้หมดลงไปให้หมด
แปลบอลมาฟาวปัตตะก้า
ลงไปให้หมด ผู้ชายไม่ลง มาโนดยังไม่ลงมาโนดยังไม่ลง มาโนดไม่ลงลงไปใครไม่ลงอีกอ้าวใครไม่ลงลงไป
ฟาวจุดโทษมา
ได้เล่นกันทุกคนใครยังไม่ลง ใครยังไม่ลง เอาเลยลงไปหมดเลย
คุณป้อเมื่อกี้ฟาวปัตตะก้าจุดโทษ
ครับผม อ้าวปัจจคาจุดโทษจุดโทษ
สองลูกนะ
เสียจุดโทษครับเสียจุดโทษ
คนละลูกเรือสอง
ไอ้ไปจะเป็นคนยิงจุดโทษครับ
ออกมาถอยไปอีก
1 คะแนนนะครับจุดโทษ1 คะแนน
เฮ้ย อยู่หลังบอลอยู่หลังบอลหนึ่งคะแนน
1 คะแนนเท่านั้นจุดโทษ1คะแนนครับไปชุดแล้วครับชุดแล้วโอ้ ไม่เข้า
อีกลูกนึงอีกลูกนึง
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งจุดโทษ1 คะแนน
อย่าปัดตะกร้านะ
จุดโทษ1คะแนน1คะแนน โอ้
ปัดตะกร้า ใบเหลืองใบเหลือง
ใบเหลือง
อีกลูกหนึ่ง
ไอ้คุณได้ใบเหลืองขออีกทีหนึ่งอีกหนึ่งครั้ง
อย่าปัดตะกร้าสิครับอย่าปัดตะกร้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีกหนึ่งครั้งลูกโทษครับลูกโทษ ลูกโทษ
เฮ้ยไอ้หนู ถอยไปอีกถอยไปอีก
ลูกโทษลูกโทษ ลูกโทษลูกนี้โอ้
มาเล่นมาแสดงเล่นมา
เรียบร้อย
เอ้ยแสดงเล่นมา
เหลือเวลาอีก1 นาทีสุดท้ายนะครับเอ้า
หนึ่งวิหนึ่งวิ
คุณสู้ๆเจ้าคุณสู้ๆส่งไปโอ้ยสีชมพูครับตอนนี้มากกว่าครึ่งต่อครึ่งโอ้โหแต่สีชมพูก็โอ้ โห ผู้ชนะได้แก่สีชมพู
เอาต่อไปเลยผู้หญิงผู้หญิง
เอาผู้หญิงผู้หญิงเข้าเลยผู้หญิง